เดี๋ยวเรามาทำ Chilli กันก่อนนะคะ ตั้งไฟแล้วก็เอาเนื้อลงไป รวนนะคะ ใครอยากจะทำให้มัน เป็นผงก็ได้นะ หรือว่าใครอยากจะให้มันเป็นก้อนๆก็ได้นะคะ แต่ดาเนี่ยแล้วแต่มันเลย ให้มันไปตามที่ดาเนี่ยอยากทำ ถ้ามันผงก็ไม่เป็นไร ถ้ามันเป็นก้อนก็ไม่เป็นไร แค่รวนมันเล็กน้อย อยากให้มันเป็นก้อน แต่เดี๋ยวน่าจะเป็นผง ได้ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวดาจะเอาใส่หม้อไปไว้ตุ๋น เราจะเก็บน้ำมันไว้ผัด โอเค ผัดหอมใหญ่ อย่าเหลือไว้นิดนึงไว้ทำข้าวผัด หน่อย แค่มันหอม นี่ก็เป็นพริกกระคัง เขียวแดงแล้วก็มีสลาลี่ อันนี้ตัวชูโรง ฮาลาปิโญอันนี้เผ็ด ผัดนิดหน่อยนะคะ แค่ว่าเอาน้ำมัน มันวิ่งติดกระทะ แล้วก็เพิ่มความหอมให้กับ หอมใหญ่ เมื่อเราผัดแล้วมันจะหอมมากกว่าเอาไปตุ๋นเลย ประมาณนี้ก็พอนะคะ ผัดนิดเดียว ผัดให้ผักแค่พอสลบ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ในหม้อตุ๋นรวมกันเลย ซอสมะเขือเทศ อันนี้ซอสนะทำเองนะ ใส่ไปเลยไม่ต้องห่วงเพราะว่าทำเอง ใส่ถั่ว อันนี้เป็นปาปริก้า ใส่พริกต่างๆของเขา ใส่ก็แค่ให้มีรสชาติความเผ็ด อันนี้เป็นพริกไทยป่น อันนี้เป็นออริกาโน อันนี้เป็นคูมิน เราใส่เล็กน้อยนะมันก็ชอบกลิ่นมัน นี่ก็เป็นพริกป่นของเขา ไม่เผ็ดหรอกค่ะพวกนี้ อันนี้เป็นกระเทียมผง แล้วก็เดี๋ยวใส่เกลือสักเล็กน้อย ใส่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาชิมอีกทีนะ ได้จะใส่น้ำตาลสักเล็กน้อยแต่เราคนไทยมันต้องน้ำตาลนิดนึง ไม่เยอะประมาณสักหนึ่งช้อนชา ดาไม่มีน้ำซุปก็ใส่เป็นคนอรสเนื้อก็แล้วกันนะคะ สักครึ่งหนึ่งส่วนสี่ก้อน มาตุ๋นกันเลยค่ะ เดี๋ยวดาจะคลุกนิดหน่อยก่อนนะคะ ส่วนผสมเข้ากัน เดี๋ยวน้ำนี่ดาจะไม่ใส่แล้วนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำจากซอสนิดหน่อยแล้วก็จากถั่ว ฉันจะดูก่อนว่าน้ำมันเยอะไหม ถ้าน้อยไปเดี๋ยวเราก็จะค่อยเติมอีกทีนะ เดี๋ยวจะตุ๋นก่อน โอเค หมดหายเลย
They get to look down on other people and the people that are lower. Like there's a lady
ว้าว
here sweeping, and you try to like smile. I can't say good morning because I can't.